ประธานาธิบดีเขามาจากการแต่งตั้งไม่ได้มีส่วนร่วมโดยประชาชน
จีนมีประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสิทธิเสรีภาพในกรอบเท่าที่มี
รัฐประหารสีจิ้นผิง
เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ตามทฤษฎีนะ
ครับ
เกิดขึ้นได้ยากมาก
สวัสดีครับ Catch Up China EP ที่ 3 ครับ อยู่กับผมออฟ พลวุฒิ สงสกุล Feature Editor The Standard ครับ
ครับอยู่กับผมครับปภากร กัจฉลี อาจารย์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ครับ EP นี้อาจจะขมๆหน่อยนะอาจารย์ <laughs> เข้มๆหน่อย คือคุยไป2 EP แล้ว EP นี้อยากจะคุยเรื่องการเมืองบ้าง แล้วผมรู้สึกว่า
ได้ครับ
ภาพจำของผมแล้วกันนะ ผมอาจจะเป็นตัวแทนคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองจีนเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าผู้นำเขาอะประธานาธิบดีเขา
ครับ
มาจากการแต่งตั้ง
อืม
ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยประชาชนไม่ได้เลือกตั้งเข้ามา
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็สีจิ้นผิงก็สมัย3แล้วใช่ไหมฮะรู้สึกว่าโครงสร้างการเมืองเขามันก็เผด็จการนะพูดตรงๆในสายตาผมอะทีนี้ผมเลยอยากถามอาจารย์ว่า
ครับ อืม
การเมืองของจีนเขาเลือกผู้นำกันยังไงให้มัน เขาก็ได้คนเก่งนะคนต้องยอมรับว่าได้คนเก่งได้คนโอเคมาเลยแหละ
ครับ
มันทำงานยังไงฮะการเลือกผู้นำเขาเนี่ย
ครับ คือต้องบอกนี้ครับว่าในการปกครองของจีนเนาะที่เขาเรียกว่าสังคมนิยมนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับผมก็คือจริงๆแล้วนะครับจุดรวมเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์
พรรคคอมมิวนิสต์
ใช่ครับพรรคคอมมิวนิสต์ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเราจึงได้เห็นว่ามันจะมีการประชุมใหญ่2ครั้งหลักๆก็คือจะมีการประชุมที่เรียกว่านะครับการประชุมสมัชชาใหญ่นะครับผมพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ ครับ
ซึ่งนะครับตุลาคมปี2565ที่ผ่านมาเป็นครั้งที่ 20นะครับ
มันมีใครบ้างฮะไอ้องค์ประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับก็คือสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะครับผม
ซึ่ง คือประชาชนด้วย
ก็คือเป็นตัว ผู้แทนของแต่ละท้องถิ่นเลยนะครับผมจากสาขาอาชีพต่างๆที่อยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์ของเขานะครับซึ่งมีหลักล้านคนแหละนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมาประชุมกันในส่วนของตัวคณะกรรมการกลางนะครับผมของพรรคคอมมิวนิสต์แล้วมาประชุมอะไรกันนะครับมาประชุมในส่วนของการคัดเลือก
อืม อืม
นะครับคัดเลือกคณะกรรมการกลางนะครับผมแล้วก็คัดเลือกในส่วนของนะครับเพื่อเสนอชื่อประธานาธิบดีซึ่งตรงนี้ไม่ได้เสนอชื่อในส่วนของการประชุมสมัชชานะแต่ในปีหลังๆมาเนี่ยคนที่ได้รับการเสนอชื่อที่เรียกว่าเลขาธิการใหญ่ คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งตอนนี้สีจิ้นผิงได้รับตำแหน่งนี้
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นประธานาธิบดีด้วย นะครับ
อ๋อ
ในยุคหลังๆมา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเลยได้รับการจับตามองว่านะครับผมเอ๊ะในการประชุมสมัชชาใหญ่เนี่ยนะครับก็คือคนที่จะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปแต่จริงๆแล้ว
คือ อืม
นะครับเขาไม่ได้เลือกประธานาธิบดีในการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เพราะมันเป็นเรื่องของพรรค
อา อา
แต่เขาจะเลือกในส่วนของตัวคณะกรรมการกลาง นะครับของพรรคแล้วเขาก็จะให้มีการเสนอชื่อนะครับขึ้นมาว่าใครจะเป็นเลขาธิการใหญ่ของพรรคก็คือตรงนี้
ซึ่งที่จีนมีพรรคเดียวก็มีพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียว
นะครับ จริงๆต้องบอกว่าในจีนไม่ได้มีพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวแต่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเป็นพรรคที่อยู่ในระบอบการปกครอง
งงเลยฮะ งงเลยฮะแล้วพรรคอื่นไม่อยู่แล้วจะตั้งมาทำไมฮะ
พรรคอื่นนะครับผมพรรคอื่นก็คือเป็นพรรคที่มีกิจกรรมทางการเมืองนะครับผมแต่ก็ถามว่าตั้งไปทำไมอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ครับ
เขาก็จะมีกิจกรรมทางการเมืองของเขานะครับแต่ก็จะมีการร่วมมือกับในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์หรือทางรัฐบาลจีนอยู่เป็นครั้งเป็นคราวนะครับอย่างในส่วนของ
อ๋อ
ก่อนที่เขาจะประชุมนะครับตัวสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของที่เรียกว่าการจัดทำรายงานการประชุมเพื่อที่ในส่วนของตัวเลขาธิการพรรคคนปัจจุบันเนี่ยในตอนประชุมเนี่ยเป็นการรายงานว่าการทำงานของทางพรรคเป็นยังไงนะครับผมซึ่งในรายงานตรงเนี้ยก็จะผ่านการมีความคิดเห็นนะครับจากตัวแทนของพรรคการเมืองย่อยๆอื่นๆด้วยเขาเลยมองว่า
อืม
ทั้งประเทศมีส่วนร่วมไม่ใช่แค่พรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียว
อ๋อ
ถึงแม้พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนจะเป็นพรรคเดียวที่ทำการปกครองแต่พรรคย่อยๆฉันก็ ให้ความเห็นของคุณนะ
อืม
ฉันก็เคารพในความเห็นของคุณนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่จีนบอกแบบนี้แต่ในทางเป็นจริง
ครับ ครับ
เราไม่มีทางรู้หรอกครับ <laughs> ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องของเขาถูกไหมนะครับแต่ตอนนี้เป็นสิ่งที่เขาพยายามชูจุดยืนออกมา
อา อา อืม
ว่ามันมี หลายๆพรรคเนาะนะครับผมซึ่งก็มามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยมีให้ความเห็นให้คำปรึกษาต่างๆนะครับในเรื่องของตัวรายงานการทำงานต่างๆนะครับเพื่อกำหนดนโยบายต่างๆด้วยแล้วพอการประชุมสมัชชาใหญ่เนี่ยก็จะมีการเลือกตัวคณะกรรมการกลางมีในการเลือกของในตัวที่เรียกว่าโปลิตบูโรนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัว
คืออะไรครับโปลิตบูโร
คือเป็นสมาชิกระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วตัวเลขาธิการเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
นะครับและ6คนรายล้อมเป็นเหมือนอรหันต์ก็คือพูดง่ายๆเป็น7อรหันต์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อา อืม
นะครับเป็นระดับหัวของพรรคคอมมิวนิสต์อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งก็จะมีการเลือกกันตรงนี้เนี่ยแหละครับคือถึงที่เขาบอกว่าคอมมิวนิสต์ก็มีประชาธิปไตยนะเพราะมันมีการเลือกมาเป็นขั้นๆ
อา อ๋อเพราะฉะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์เป็นพรรคการเมืองเดียวที่อยู่ในระบบการปกครองแปลว่าใครเป็นผู้นำพรรคก็จะเป็นผู้นำประเทศเสมอไหมครับ
โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่
อ้าวแสดงว่าก็ไม่มีเหมือนกัน
ต้องบอกว่าอย่างเช่นในยุคของประธานเหมา ซึ่งเป็นจุดเริ่มแรกนะครับผมก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี
หมายถึงประธานเหมาเป็นจุดเริ่มของพรรคคอมมิวนิสต์
ใช่ครับประธานเหมาเจ๋อตง
อืม ครับ
นะครับที่เป็นจุดเริ่มของพรรคคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้เป็นในส่วนของตัวประธานาธิบดี
อ้าวทำไมอะ
นะ ก็คือตอนนั้นมันคือเป็นเรื่องของตัวการจัดตัวปกครองของเขาหรือเติ้งเสี่ยวผิง
ครับ
นะครับตัวเติ้งเสี่ยวผิงก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับผมนะครับแต่เติ้งเสี่ยวผิงเขาก็เป็นในส่วนของตัวผู้นำของพรรค นะครับเพราะตอนนั้นมันก็จะมีในเรื่องของการคานอำนาจกันอยู่ตรงนั้นในยุคเริ่มต้นตรงนั้นนะครับมันเป็นยุคของที่เพิ่งเริ่มดังนั้นเนี่ยมันเลยมีในเรื่องของตัวการคานอำนาจเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้
อา เฮ้ยน่าสนใจ แสดงว่ามันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาหมายถึงการมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นแกนในการขึ้นสู่อำนาจสูงสุดของจีนแต่เมื่อก่อนไม่ใช่
ใช่ครับ
แล้วเพิ่งจะตั้งขึ้นมาใน
คือเมื่อก่อน
ยุคเหมา
นะครับตอนปี 1949 ที่เขามีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน
อา
นะครับก็คือตอนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยแหละก็คือเป็นในส่วนของตัวเป็นพรรคที่เป็นตัวศูนย์กลางของการปกครองนั่นแหละนะครับผมแต่ในส่วนของตัวผู้นำพรรคเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นในส่วนของตัวผู้นำประเทศนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เป็นพรรคที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศดังนั้นอะไรต่างๆก็มาจากตัว
ครับ พรรคคอมมิวนิสต์อยู่ดี
พรรคคอมมิวนิสต์อยู่อย่างเช่นสีจิ้นผิงเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นทั้งเลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็เป็นทั้งประธานาธิบดีแล้วก็เป็นทั้งประธาน
ครับ
กรรมาธิการทหารกลางซึ่งก็คือคุมทหารทั้งหมดที่เรียกว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีน
อา อืม
ซึ่งก็มีเป็นล้านคน ถ้าเราไปดูตามประวัติศาสตร์เนาะนะครับมีช่วงล้มลุกคลุกคลานอาจจะมีฝ่ายที่ไม่เอาตัวเติ้งบ้างนะครับผมแต่สุดท้ายเติ้งก็มา
อ้าวทำไมอะ
ครองอำนาจสูงสุดในส่วนของตัวพรรคในตอนนั้นเนี่ยมันเลยมีการยังมีคานอำนาจตรงนี้อยู่นะครับก็คือ
ครับ
ให้อีกคนหนึ่งเป็นประธานาธิบดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันเป็นจุดยุคเริ่มแรกตอนนั้นมันเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนด้วยครับคือเพิ่งมีในส่วนของการปฏิวัติวัฒนธรรมแล้วตัวเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยนะครับผมก็คือพยายามที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อเปิดประเทศเพิ่มมากขึ้น นะครับ
อา
มันเลยเป็นอย่างนี้มากกว่ามันเป็นการเมืองภายในพรรคด้วยต้องยอมรับว่าในตอนนั้นการเมืองภายในพรรคก็ยังไม่นิ่ง
เฮ้ยน่าสนใจ
ในยุคของสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับผมพอ เขาได้รับเลือกเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็ได้รับเลือกเป็นประธานกรรมาธิการทหารกลางโดยทันที
ครับ
สำคัญตรงที่ว่าเขาครองทั้งอำนาจการปกครองในพรรคครองทั้งอำนาจทหารทั้งประเทศครับ เนี่ยคือสำคัญเพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
พรรคคอมมิวนิสต์อยู่ดี
พรรคคอมมิวนิสต์ ไม่ได้ครองเฉพาะการปกครองของประเทศแต่ครองทั้งกองทัพด้วยจีนก็มีรัฐมนตรีกลาโหมเนาะ
ครับ
ซึ่งถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมมาจากไหนก็มาจากคณะกรรมาธิการทหารกลางเนี่ยแหละครับก็คือมาจากพรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละแล้วใครเป็นประธานคณะกรรมการ
อา
ทหารกลาง ปัจจุบันนี้ก็คือสีจิ้นผิง
อืม
ดังนั้นสีจิ้นผิงคุมใครครับ
คุมทหารด้วย
คุมทหารด้วย
ไอ้ตอนนั้นที่มีข่าวเหมือนข่าวลือจากฝั่งตะวันตกว่ามีรัฐประหารสีจิ้นผิง ก็น่าจะไม่ใช่
คือตอนนั้นนะครับผมก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับต่างๆประเทศนะครับทั้งทางไทยและตัวผมเองเนี่ยเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ตามทฤษฎีนะ
ครับ
เกิดขึ้นได้ยากมาก
อืม
ทำไมถึงบอกว่าตามทฤษฎีเกิดขึ้นได้ยาก ก็เพราะว่าใครเป็นประธานกรรมการทหารกลาง สีจิ้นผิง
อืม
ถูกไหมครับแล้ว มันจะเกิดแบบนั้นหรอเพราะว่า
อืม
ในส่วนของในพรรคก็คือคนข้างกายเขา นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ค่อนข้างยากแต่ว่า อันนี้ในการวิเคราะห์ของผมเนาะข่าวลือตรงนั้นนะครับผมมันก็อาจทำให้เป็นอันนึงที่ในส่วนของการประชุมเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาเขาเลือกคนข้างกายมาเป็น1ใน7อรหันต์เขาทั้งหมดเลย
อืมอืม
ก็คือเป็นคนที่ เขาสนิทชิดเชื้อมาหมดเลย
เชื่อใจได้ อืม
นะครับเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคต
อา
ทั้งในแง่ของตัวคณะกรรมการพรรคนะครับโปลิตบูโรแล้วก็ทั้งในส่วนของตัวคณะกรรมาธิการทหารกลาง
ครับ วันนี้กลับมาที่โครงสร้างพรรคคอมมิวนิสต์พอเลือกคณะกรรมการเลขาธิการของพรรคคอมมิวนิสต์เสร็จแล้วไอ้บันไดไปสู่โครงสร้างการเป็นรัฐบาลมันต่อยอดไปยังไงครับ
มันก็จะมีการประชุมกันที่เรียกว่า2สภาก็คือสภาประชาชนนะครับแล้วก็ เป็นสภาที่เรียกว่าที่ปรึกษาโดยสภาประชาชนเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งคนที่อยู่เป็นที่เรียกว่าสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์
สภาประชาชนถ้าเทียบกับของไทยมันเหมือนสสไหมครับ
ก็อารมณ์ประมาณนั้นครับ
แต่สสมาจากการเลือกตั้งแล้วสภาประชาชนจีนมาจากไหน
ก็คือมาจากในส่วนของมันจะมีสภาประชาชนแต่ละท้องถิ่นแต่ละเมืองค่อยๆเลือกมาเรื่อยๆเป็นตัวแทน
อืม
ของในแต่ละท้องถิ่นตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบล อำเภอนะครับเมืองมณฑลนะครับก็จะมารวมกันเป็นสภาประชาชนตรงนั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็ถึงบอกว่าจีนถึงแม้จีนจะบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์แต่เขาก็บอกเขามีประชาธิปไตยของเขาเพราะในทุกๆขั้นมันมีระบบการเลือกมาหมดแล้ว
จีนบอกว่าเขามีประชาธิปไตยแบบของจีน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เขาเลือกจริงไหมอาจารย์
คือนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าเป็นระบบการเสนอชื่อนะครับ
อืม
แล้วก็มีการโหวตรับรอง นะครับตรงนี้ว่าเอานะครับซึ่ง
อา
ถ้าไปดูในส่วนของการเสนอชื่อของเขามันจะมีการรับรองมาจากตัวหัวหน้างานในแต่ละขั้นในตัวในพรรคของเขา
อ๋อ
นะครับมาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่าตรงเนี้ยมันคือเป็นการเคารพความไม่เห็นมาแล้วไง
อืมๆๆ
นะครับและเราก็ได้เห็นในสิ่งที่เขาบอกว่าจีนมีประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง
อา
ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่แค่จีน
อา
ทุกประเทศคอมมิวนิสต์นะครับในโลกเนี้ยก็มีแนวคิดที่เรียกว่าประชาธิปไตย ง่ายๆเลยประเทศลาว
ครับ
ใช้ชื่อประเทศว่าอะไรครับ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอืม
ประชาชนลาวถูกไหม ดังนั้นครับอันนี้คืออะไรครับเป็นคอมมิวนิสต์แต่ทำไมมีประชาธิปไตยล่ะ
อืม
เพราะประเทศคอมมิวนิสต์เขามีแนวคิดว่าการที่เขาให้มีความเท่าเทียมกัน ของทุกชนชั้นนั่นคือประชาธิปไตย
อ๋อเขาตีความแบบนั้น
ซึ่งไม่เหมือนกับตะวันตก
อืม
ตะวันตกอาจจะตีความเป็นอีกแบบนึงแต่เขาก็มีตีความของเขาเกาหลีเหนือก็เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยถูกไหม
อา เกาหลีเหนือใช่
แต่เขาคือคอมมิวนิสต์เห็นไหมครับนี่คือการตีความคำว่าประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์เขาก็มีประชาธิปไตยของเขาซึ่งจีนเองเขาตีเป็นตัวสมุดปกขาวออกมาเลยว่าประชาธิปไตยที่มีประชาชนจีนเป็นส่วน
อืมๆ
ร่วมมีส่วนกลาง
อาๆเดี๋ยวกลับมาที่สมุดปกขาวแต่ถ้ากลับไปโครงสร้างก่อนสภาประชาชนโอเคเลือกมาแบบนี้อีกสภาหนึ่งคือ
สภาที่ปรึกษา
สภาที่ปรึกษาอันนี้มายังไงครับ
ครับ อันนี้ก็คือมาในส่วนของตัวที่ expert ต่างๆตัวผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับตัวที่ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถต่างๆนะครับที่ก็ได้รับเชิญได้รับเลือกเข้ามาอยู่ในตรงนี้เพื่อเป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษา
อืม อา
นะครับให้กับในส่วนของการออกนโยบายอะไรต่างๆนะครับตรงนี้
อ้อ สองสภานี้ประชุมกัน
ครับก็คือเป็นการประชุมสองสภา
เพื่อ เพื่อที่จะเลือกผู้นำสูงสุดของประเทศ
ก็คือเป็นการรับรอง
เป็นการรับรอง
ครับ
รับรอง คนที่พรรคคอมมิวนิสต์เสนอชื่อขึ้นมา
ต้อง
อาพอเข้าใจแล้วทีนี้ผมจะถามต่ออีกนิดหนึ่งก่อนไปสมุดปกขาว อย่างประชาธิปไตยแบบตะวันตกหรือแบบที่ไทยเราก็ใช้กันคนธรรมดาสมมุติอย่างผมอย่างอาจารย์อยากเป็นผู้นำประเทศ
อือฮึ
ก็ตั้งพรรคการเมืองเสนอตัวเองเสนอนโยบายมีเส้นทางการเมืองที่เราพอเดาได้เราคุ้นเคยกับตะวันตกเส้นทางนักการเมืองจีนล่ะครับ
ก็ต้องอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์
สีจิ้นผิง มันต้องเริ่มยังไงถ้าผมอยากจะเป็นประธานาธิบดีจีนบ้าง ต้องทำยังไงครับเป็นคนจีน
ก็ต้องเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ครับ
อา
แล้วก็จะต้องทำงาน ในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์ได้รับตำแหน่งอาจจะเริ่มจาก ในส่วนของแบบที่เรียกว่า grassroots ก่อนเลยนะครับ
Grassroot รากหญ้าไปเลย
รากหญ้าก่อนเลยแล้วค่อยๆไต่ขึ้นมาซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าคนที่ขึ้นเป็นประธานาธิบดีของจีนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เคยได้รับตำแหน่งนะครับสูงสุดของแต่ละมณฑลที่เป็นมณฑลที่ค่อนข้างสำคัญในจีน อย่างเช่นมณฑลฝูเจี้ยน
ครับ
นะครับที่เป็นมณฑลที่เป็นเหมือนด่านหน้า กับไต้หวัน
อืม
นะครับผมหรือที่เซี่ยงไฮ้
ครับ
นะครับผมที่เป็นเมืองท่าต่างๆถ้าคุณมีผลงานแบบนี้เป็นที่ประจักษ์นะครับคุณก็จะมีจุดยืนนะครับ
มีที่ยืน
มีที่ยืนในพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
แล้วคุณก็จะมีสปอตไลท์ส่งมาที่คุณ
อา
นะครับเหมือนกับในส่วนของหลี่เฉียงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากหลี่เค่อเฉียง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือว่าเขาก้าวขึ้นมาเป็น7อรหันต์นะครับก็คือเป็นในชุดเดียวกับในส่วนของโปลิตบูโร
อา ครับ
คณะกรรมการโปลิตบูโรนะครับซึ่งเป็นข้างกายสีจิ้นผิงเป็นคนใกล้ชิดสีจิ้นผิงซึ่งเป็นที่ประจักษ์ในส่วนของที่เขาเป็นผู้ว่าการเซี่ยงไฮ้
อืมๆ อา อืม
มีผลงานที่ชัดแจ้งในส่วนของการรับมือโควิด -19 นะครับมีในส่วนของนะครับตรงตามเป้าหมายของสีจิ้นผิงที่ต้องการให้เป็นเศรษฐกิจแบบขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี
อืม
โดยสมัยที่เขานะครับเป็นผู้นำที่เซี่ยงไฮ้ผลงานของหลี่เฉียงคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เป็นการดึงดูดให้เทสลามาเปิดโรงงานใหญ่ที่สุดในจีน เอาเม็ดเงินเข้ามาทำให้จีนเนี่ยส่งออกรถยนต์
อ๋อ
EV นอกเหนือจากแบรนด์จีนแต่เป็นแบรนด์เทสลาผลิตในจีนออกไปต่างประเทศ
อา
และเป็นคนที่ผลักดันในเรื่องของเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของเซี่ยงไฮ้หังโจวหรืออันฮุยที่ผมเล่าไปมันก็ตรงเนี้ยมันก็มีผลงานที่ชัดเจน
อา
แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดสีจิ้นผิง ก็มีสปอตไลท์ส่งขึ้นมาคุณก็จะมี
ที่ยืน
ตัวตนที่ยืน
อา
มีตำแหน่งสูงๆขึ้นมาตรงนี้
ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนสูงสุดก็เป็น7อรหันต์
ต้องครับ
เป็นโปลิตบูโร
ถูกต้องครับ
เข้าใจแล้วครับ คราวนี้ สมุดปกขาว มันคืออะไรเออทำไปทำไมมันคืออะไรก่อนครับ
ทำไปทำไม จริงๆต้องบอกว่า white paper หรือสมุดปกขาวที่ทำออกมาโดยตัวคณะรัฐมนตรีจีนเนาะ
ครับ
นะครับคือเป็นเหมือนกับในส่วนของตัวสิ่งหนึ่งที่ประชาสัมพันธ์หรือกำหนดจุดยืนเป็นตัวที่จะบอกว่าตอนนี้ณขณะนี้ทางจีนกำลังให้ความสำคัญกับอะไร
อา
อย่างเช่นสมุดปกขาวเกี่ยวกับในเรื่องของตัวประชาธิปไตยนะครับที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางของจีนอันนี้เขาเผยแพร่สมุดปกขาวมาในช่วงที่โดนทางตะวันตกโจมตีค่อนข้างเยอะ
หมายความว่าสมุดปกขาวถ้าจีนโฟกัสอะไรอยากจะเผยแพร่จุดยืนอะไรก็จะออกมา
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเศรษฐกิจอ๋อซึ่งการเมืองหรือประชาธิปไตยเป็นหนึ่งในนั้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ก็เลยมีสมุดปกขาวว่าด้วยประชาธิปไตยแบบจีน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ก่อนจะไปรายละเอียด มันต้องมีแรงกดดันแหละครับไม่งั้นคงไม่โฟกัสมัน ที่มาหรือแรงกดดันให้จีนจะต้องประกาศว่าฉันก็มีประชาธิปไตยของฉันนะมันมาจากไหนครับอาจารย์
ก็อย่างเนี้ยครับในช่วงโควิด -19 นะครับที่เราเห็นว่าหลายๆประเทศนะครับรวมถึงอเมริกาและตะวันตกบอกว่าทำไมจีนถึงแบบว่า
อ๋อ
อยู่กับโควิดทำไมจะต้องเข้มงวดอะไรขนาดนี้ zero COVID ทำไมไม่ปรับสักที
อาๆๆ อาๆ
มีในเรื่องของที่เรียกว่าการหาต้นตอของ origin
อืม
ของโควิดนู่นนี่นั่นซึ่งอเมริกาก็มีการออกในส่วนของ report ออกมาโดยหน่วยข่าวกรองอเมริกาว่าในส่วนของจีนไม่ให้ความร่วมมือไม่มีความโปร่งใสในเรื่องของ การเข้าไปตรวจสอบ origin ต่างๆมีกระแสว่าเนี่ยก็เพราะว่าจีนเป็น
ข่าวปลอม Fake news
คอมมิวนิสต์นั่น
อาๆๆ
เพราะว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์นู่นนี่นั่นซึ่งจีนก็เลยบอกว่าฉันเป็นประชาธิปไตยนะรวมถึงกระแสเรื่องข้อพิพาทไต้หวันด้วยเพราะอเมริกาบอกว่า
ครับ
ฉันจะต้องปกป้องไต้หวันทุกวิถีทางเพราะไต้หวันเป็นตัวแทนของ democracy
อ๋อ
จีนก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันก็ประชาธิปไตยนะ
อาจีนก็บอกว่าไต้หวันก็จริงๆเป็นของฉัน
ใช่
และฉันก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน
ถูกต้อง
ดังนั้นประชาธิปไตยแบบจีนในสมุดปกขาวจีนเขียนยังไงครับเขาอธิบายตัวเองยังไง
ก็ค่อยอธิบายตามที่เราได้เล่าไปเนี่ยแหละครับว่า
อะฮะ
ในเรื่องของตั้งแต่การขั้นตอนจะเลือกคนที่ปกครองแต่ท้องถิ่นนะครับจนถึงการเลือกผู้นำของเขามันให้การเสนอชื่อผ่านการรับรองมาหมดแล้ว
อืมๆๆๆ อาๆ
รวมถึงนะครับในการที่เวลาเขาออกนโยบายอะไรใหม่ๆเขามีการเปิดให้มีประชาพิจารณ์ซึ่งมีการเปิดประชาพิจารณ์นะครับผ่านทางออนไลน์ด้วยซ้ำนะครับให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปเขียนคอมเมนต์ได้ในประชาพิจารณ์ในช่วงเวลาที่เขากำหนด
อืม โอ้
เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ประชาชนมีส่วนร่วม
อ๋อ ทีนี้ผมว่าคนดูก็สงสัยแหละประชาธิปไตยโดยหลักการที่เราเข้าใจกันเนอะมันคือสิทธิเสรีภาพ
อืม อืม
ในการแสดงความเห็น
อืม
ในการรับข้อมูลข่าวสารแต่ที่จีนน่ะข่าวที่เราได้ยินน่ะเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
โดนปิดกั้นสื่อถูกปิดกั้นข้อมูลจากโลกภายนอกมันอาจารย์ไปอยู่จีนมาเป็น10ปีอะ บรรยากาศมันเป็นแบบไหนครับอาจารย์
บรรยากาศมันเป็นแบบที่ว่าผมขอใช้ประโยคนี้เลยครับ
ครับ
มีสิทธิเสรีภาพ ในกรอบเท่าที่มี คือตราบใดที่ไม่เข้าไปแตะประเด็นในเรื่องของทางการเมือง หรือสถาบันพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
คุณมีเสรีในที่จะทำ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ
ครับ
ในประมาณสักช่วงก่อนโควิดปี2ปีมันเคยมีประเด็นที่ออกมาโดยเวยปัวซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียสำคัญของจีนเปรียบเสมือนคล้ายๆกับ
อ๋อ
Facebook
อา
เคยมีประเด็นออกมาว่านะครับเขาประกาศออกมาว่าเขาจะทำการแบบที่เรียกกวาดล้างข้อมูลละเอียดอ่อนในแพลตฟอร์มของเขารวมถึงที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ LGBT
LGBT ด้วย
ด้วย
อืม
ซึ่งตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
ครับ
คนในโลกเวยป๋อ
เวยป๋อ
นะครับพากันติดแฮชแท็ก
อืม
นะครับเปิดเผยตัวตนว่าฉันเป็น LGBT
โอ้โฮ
เพื่อที่จะทำให้มันเกิดกระแสโลกออนไลน์ขึ้นมา
ซึ่ง LGBT ในจีนยังผิดกฎหมายอยู่ใช่ไหมครับ
ยังถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับแต่ทำไมในโลกออนไลน์ตอนนั้นถึงมีกระแสนี้ขึ้นมาได้
ครับ
และสามารถกดดันให้เวยป๋อเปลี่ยนคำได้เลยครับว่าเฮ้ยเข้าใจผิดฉันไม่ได้ประกาศว่าฉันจะลบล้างข้อมูล LGBT แต่ว่าฉันจะแค่ลบล้างในสิ่งที่มันเป็นอนาจาร
อา
เรื่องโป๊เห็นไหมครับว่าอยู่ในกรอบเท่าที่สามารถทำได้เพราะเขาเรียกร้องแต่เขาไม่ได้ไปแตะ ในเรื่องของทางการเมืองเขาไม่ได้ไปด่ารัฐบาลนะครับแต่เป็นการเรียกร้องตรงนี้จุดยืนในโลกออนไลน์ดังนั้นรัฐบาลก็มองว่าอ่ะ
อือๆๆๆอือๆๆๆ อา
ทำไป
แต่แสดงว่าด่ารัฐบาลไม่ได้
ถ้าด่าก็อย่างผมบอกเลยครับมันหลุดกรอบไปแล้วไง
อืม
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่างข่าวช่วงโควิดมันก็จะมีข่าวการประท้วงที่จีนที่ว่ากักตัวจนทำให้คนไฟไหม้แล้วก็เสียชีวิตช่วยกันไม่ทันมีคนจีนมาประท้วงสื่อตะวันตกก็พยายามรายงาน
ถูกต้องครับ
สื่อจีนก็เหมือนหายไปเลยมีอะไรอย่างเงี้ย
สื่อจีนต้องบอกว่าสื่อหลักของเขาไม่ได้มีรายงานแบบทันท่วงที
อืม
นะครับแต่เขาจะรอให้ทางหน่วยงานกลางมีการออกอะไรมาก่อน อย่างเช่นพอตอนนั้นกระแสมันเริ่มที่แบบรุนแรงแล้วในต่างประเทศ
อืมอืม
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน
อืม
ก็ออกมาพูดถึงแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าประท้วง
อา
แต่ใช้คำว่าการรวมตัวบนท้องถนน
ครับ
คือจีนนี่เก่งมากในการใช้คำ
คำใช้คำสุดยอด
ซึ่ง เขาออกมาบอกตรงนี้ครับว่าเนี่ยมีการรวมตัวบนท้องถนนแบบนี้แล้วเขาก็เรียกร้องให้มีตะวันตกมีการนำเสนอให้อย่างถูกต้องนะอย่าบิดเบือนแล้วเขาก็มีการบอกมาว่ามันไม่ได้มีการทำร้ายตัวนักข่าวต่างประเทศนะแต่ว่านักข่าวต่างประเทศไม่ได้มีการเปิดเผยตัวตนก่อน
อาๆ อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการเข้าไป
นู่นนี่นั่น
ให้เปิดเผยตัวตนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถามว่า มันก็ไม่ได้เป็นการปฏิเสธซะ 100% ว่าไม่มีการตรงนั้นแต่แค่เปลี่ยนคำ
อาๆอา
แล้วถามว่าในคอมเมนต์ต่างๆที่ไม่ดีเกี่ยวกับรัฐบาลเขามีการเซ็นเซอร์ออกหมดจากโลกออนไลน์
เลยเหรอครับ
แล้วเขาก็มีการตอบโต้แบบเชิงรุกคือถามว่าเขาไม่ได้สนใจ นะครับตัวข้อเรียกร้องไหมก็ไม่ใช่ นะครับแต่เขาแค่ไม่ได้ยอมรับออกมาโดยตรงแต่เขาก็ดูว่าข้อเรียกร้องมีอะไรเขาก็พยายามทำเชิงรุกออกมาถ้าเขาทำได้
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่า ในการประท้วงเนี่ยออกมาในเวลาที่พอเหมาะพอเจาะโดยทันทีออกมาในช่วงเวลาที่ สีจิ้นผิงค่อนข้างจะ settle แล้วในส่วนของตัวตำแหน่งของเขา
ตัวตำแหน่ง
นะครับเป็นหลังจากที่มีการประชุมใหญ่แล้วในพรรคคอมมิวนิสต์มีในเรื่องของการกำหนดนโยบายต่างๆที่ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้ว
อืมๆ อืม อา
เขาก็เลยมองว่ามันก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่เขาจะมีการผ่อนคลาย เพราะหลังจากการประท้วงครับต้องบอกว่าจริงๆช่วงใกล้ๆการประท้วงเลยครับ ทางคณะกรรมการกลางนะครับที่เกี่ยวกับสุขภาพแห่งชาติจีนซึ่งถือว่าเทียบเท่ากระทรวงสาธารณสุขมีการยอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่ามีเสียงร้องเรียนจากประชาชน นะครับต่อรัฐบาลท้องถิ่นออกมาในส่วนกลางด้วยนะว่าบางทีเข้มงวดจนเกินไป
อา
แล้วเขาก็เริ่มจะมีการผ่อนคลาย
อืมๆโอเคแต่นี้เรื่องการเมืองอะมันหนีไม่พ้นความคิดเห็น ว่าชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ บรรยากาศในจีนนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จีนที่เติบโตมาในช่วงที่ประเทศเจริญแล้วด้วยเศรษฐกิจโอเคแล้วด้วย เขาแบ่งข้างไหมครับหรือว่าเขาต่อต้านรัฐบาลจีนแบบที่เป็นคอมมิวนิสต์แบบนี้ไหมบรรยากาศเป็นยังไงครับ
คือต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับที่มันจะเห็นด้านเดียวไปทั้งหมด
อา
มันมีอยู่แล้วครับคนที่อาจจะมีความเห็นไม่เหมือนกับรัฐบาลนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีแบบว่าการแบบแสดงแบบโดยตรง
อืม
นะครับซึ่งอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นแต่รัฐบาลก็พยายามทุกวิถีทางในการเซ็นเซอร์
อา
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับอย่างเช่นในส่วนของการประท้วงอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่สะท้อนออกมาเหมือนกันว่ามันเริ่มมีในส่วนของคนรุ่นใหม่
อา
ที่พยายามที่จะแสดงความเห็นเหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้เห็นว่าสื่อตะวันตกก็มีการออกมาบอกว่าในการประท้วงเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย
อา
นะครับเราก็จะได้เห็นความคิดคนรุ่นใหม่แบบนี้ซึ่ง เราก็ได้เห็นสิ่งที่จีนทำคือเขาไม่ได้ใช้แข็งก้าวอย่างเดียวแต่เขาใช้เชิงลุกเลยว่าคุณเรียกร้องแบบนี้ฉันก็
ครับๆ react ให้เท่าที่ทำได้ทีนี้ถ้าบ้านเราเนี่ยการเมืองไทย
ทำ
คนรุ่นใหม่อาจจะมีความเห็นทางการเมืองแบบอาจจะก้าวหน้า
ครับ
คนรุ่นเก่าก็อาจจะ conservative ที่จีนล่ะครับ
มีแบบนี้ครับต้องบอกว่ามีแบบนี้ครับมีแบบนี้ครับ
เป็น เหมือนกัน อืม
มีทั้งในเรื่องของตัว conservative มีทั้งในเรื่องของที่ในส่วนของตัวสมัยใหม่มีแบบนี้เหมือนกันครับทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่า
อา
ดูจากความเห็นของจีนได้เลยนะครับเวลาที่เขาแสดงความเห็นต่างๆอย่างเช่นในช่วงที่จีนมีการผ่อนคลายใหม่ๆก็จะมีทั้งความเห็นที่ในเชิงที่ว่าดีแล้วเห็นด้วยแต่หลายความเห็นก็เสนอความคิดเห็นว่าเฮ้ยถ้ามีการผ่อนคลายแล้วฉันจะอยู่กันยังไงคือจะเกิดการระบาดมากขึ้นไหม
อา อา
นะครับแต่พอผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็เริ่มเห็นด้วยกันแล้วว่าอ๋อมันก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะ
ครับๆส่วนของไทยเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็เป็นก้อนไปเลยว่าก้าวหน้าโดยส่วนใหญ่นะแต่แล้วจีนอะคนรุ่นใหม่จีนเนี่ย ก้าวหน้าหมดเลยไหมหรือว่ามี conservative ด้วย
มีทั้งคู่ครับอย่างที่บอกครับคือมีทั้งคู่ครับ
อ๋อคือจะไม่เหมือนเราเขาก็จะคนรุ่นใหม่เขาก็จะแบ่งครึ่งแบบเห็นด้วยกับสีจิ้นผิงด้วยไม่เห็นด้วยด้วย
ครับมีทั้งคู่ครับ
ข้อเรียกร้องของคนรุ่นใหม่ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสีจิ้นผิงเขามองเป้าหมายความฝันของประเทศจีนเป็นอะไรครับเป็นเหมือนตะวันตกเลยไหมครับ
คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าคือมันก็มีข้อเรียกร้องเหมือนกันเนาะนะครับเท่าที่มีสื่อรายงานออกมาอย่างเอาแค่ในส่วนของการประท้วงเรื่องโควิดเนี่ยนะครับก็เรื่องของความคิดเห็นเสรีก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของพอมีเรื่องของโควิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เลย มีความคิดเห็นบางครั้งนะครับที่เขาแสดงความเห็นว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการปกครองเรามันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า
อืมๆๆ
นะครับผมแต่ ทางสื่อจีนเองนะครับก็พยายามที่จะมีในเรื่องของการรายงานตอบโต้โดยการที่ไปสัมภาษณ์คนรุ่นใหม่
อา
นะครับว่าเอ๊ะเห็นด้วยแล้วในส่วนของที่มีเข้มงวดแบบนี้เพราะช่วยเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นในประเทศนะ
ถ้าจะต้องสรุปไม่รู้จะสรุปยังไงเหมือนกัน ประเทศ แบบประชาธิปไตยแบบจีนที่อาจจะ มีการตีความแบบของเขาส่วนของตะวันตกก็อีกแบบหนึ่ง อาจารย์ไปเรียนที่จีนมา10 ปี ถ้าเรื่องการเมืองแล้วกัน มาดูไทยบ้างเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างไหมครับ
คืออันเนี้ยด้วยความที่บริบทมันไม่เหมือนกันเลยด้วยระบอบการปกครองแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับคือทางจีนเองก็พยายามที่จะมีการที่เราปรับในส่วนของการสื่อสารทางการเมืองจากแข็งกร้าวเป็นในส่วนของเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นโดยการที่เขามีการวิเคราะห์นะครับสิ่งที่ภายนอกมองเขาแล้วก็สิ่งที่ภายในประเทศนะครับความเห็นของประชาชนต่างๆแล้วก็พยายามปรับเท่าที่ทำได้นะครับที่ไม่ทำให้การปกครองเขาสั่นคลอน
อืม อื
ซึ่ง
ม
เราได้เห็นตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นจริงครับ
ครับอย่างน้อย โอเคอะยังมีการกีดกันห้ามอยู่แต่ก็เห็นข้อมูลจริงๆแล้วพยายามปรับเพื่อให้มันอย่างน้อยมันอยู่ด้วยกันได้
ครับ
การเมืองไทย ก็น่าจะเอามาใช้ได้
ใช่ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณมากครับ